สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวการใช้งานไมโครโฟนคู่นะครับ ยี่ห้อ Proeuro Tech นะครับ รุ่น เค บี C สองสอง นะครับ ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือ มีแบตในตัวนะครับ ชาร์จ ได้เลยนะครับ ชาร์จเหมือนโทรศัพท์นะครับ ทั้งตัวรับและตัวส่งนะครับ ไม่ต้อง ซื้อแบตเตอรี่นะครับผม สายชาร์จที่ให้มาก็จะประมาณนี้ อุปกรณ์ในกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ มีไมค์สองตัวนะครับ แล้วก็ตัวส่งสัญญาณนะครับ แล้วก็สายแต่ไม่มีหัวอะแดปเตอร์ให้นะครับ แล้วก็กล่องนะครับ ที่ต้องมาทำรีวิวนะครับ เพราะว่าที่จริงแล้วซื้อมาใช้ได้ระยะหนึ่งแล้ว ประสบกับปัญหาครับ เพราะที่ทำงานผมเนาะให้พี่พยาบาลใช้เรียกคนไข้เนาะ ก็จะใช้กับลำโพงตัวนี้ครับ นี่นะครับ เวลา มีคลินิกนะครับ ก็จะเอาลำโพงตัวนี้ไปตั้งแล้วก็เสียบ นะครับ ตัว ส่งสัญญาณเข้าไปเนาะ ครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็พูดแต่ทีนี้เขาก็จะนั่งเรียกคนไข้อยู่กับ โต๊ะเนาะมาก็จะเปิดมั่ง เวลาเลิกพูดก็จะปิด แต่ที่ปัญหาคือ นะครับ ถ้าเอาไปใช้อีกงานอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นข้อดีนะครับ เพราะไมค์ตัวนี้มันจะมี Echo ในตัวนะครับ สามระดับ หนึ่ง สอง สาม เนาะ แล้วก็ นะครับ การเปิดปิดอย่างนี้นะครับ บางทีอ่ะสมมติว่าเปิดขึ้นมานะครับ มันจะมีคลื่นนะครับ ที่ใช้งานอยู่นะครับ เวลาพี่พยาบาลปิดบางทีอาจจะไปโดนตัวนี้นะครับทำให้ทำให้คลื่นมันเปลี่ยนเห็นไหมครับ พอคลื่นมันเปลี่ยนแล้วมันจะ รับส่งสัญญาณกันไม่ได้เลยนะครับ แล้ว ในกล่องคู่มือที่ให้มาผมก็พยายามหาเนาะ แต่มันก็มีคู่มืออยู่ แต่ว่ามัน <laughs> มัน แทบไม่ได้บอกอะไรเลย <laughs> ผมไม่เข้าใจเนาะผมก็งงๆนะครับ หารีวิวจากใน YouTube ก็ไม่มีใคร นะครับ รีวิวรุ่นนี้เลยนะครับ มีแต่รุ่นใกล้เคียง นะเป็นยี่ห้ออื่นเนาะ แต่รุ่นนี้ไม่มีเลยครับ ผมก็เลยมาทำรีวิวเพื่อจะมีประโยชน์ นะครับ กับคนที่ใช้งานหนึ่งก็คือ นะครับ กดอย่างนี้ แล้ว คลื่นหายนะครับ ไม่ตรงกับตัว นะครับ ส่งสัญญาณนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการวิธีแก้ไขนะครับ เนี่ยครับ เวลาจะปิดบางทีไปพลาดโดนตรงนี้ครับเนี่ยผมจะเปลี่ยนไปเรื่อยพอมันเปลี่ยนไปเรื่อยปุ๊บนะครับ เห็นว่าผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะ มันจะใช้งานไม่ได้ครับ นะครับ เนี่ยพอมันเปลี่ยนไปเรื่อยมันจะใช้งานไม่ได้เห็นไหมครับเนี่ยพอหลงหลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมครับตัวนี้มันจะกับกระพริบละจะเขียวจะเป็นแดงเลยนะครับ มันทำให้ ใช้งานไม่ได้เนาะครับ มันไม่มีเสียงเนาะบางที ครับ เนี่ยสมมุติว่ามันไปละมันไปคลื่นอื่นละ นะดูนะครับ อ่านี่มันกลับมาที่เดิมนะ เดี๋ยว เนี่ยบางทีมันไปมันไปคลื่นอื่นนะพอมันไปคลื่นอื่นตัวนี้มันจะไม่เขียวนะครับ มันจะกลายเป็นสีแดงเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันติด Echo ครับ นะ บางทีมันติด Echo มันเป็นเสียงกล้องนะครับเพราะทีแรกผมก็งงมากเพราะว่าพวกนี้ผมปิด Echo ไว้หมดแล้วเนาะ ไม่ให้มีแต่ว่า เนี่ยครับเห็นไหม Echo ครับมันจะเป็น อี หนึ่ง X อี สอง เห็นไหมครับ อี สาม เห็นไหมครับ ห้องศูนย์ ถ้าเป็นถ้าเป็น ถ้าเป็น อี สาม นะครับในฟังเสียงอยู่ ทดสอบ นี่ครับมันจะติด Echo นะครับ วิธีแก้ก็คือ กดตัวนี้ย้ำนะครับให้มันกลับมาเป็น อี ศูนย์ ครับ ถูกถูกถูกเนี่ยมันก็จะหายครับ เพราะว่าการใช้ไมค์ อย่างนี้เนี่ยมัน มันไม่ต้องมี Echo นะครับ ส่วนเวลาคลื่นหายนะครับ ถ้าคลื่นมันไม่ตรงกันสังเกตง่ายๆนะครับตัวนี้จะกลายเป็นสีแดงมันจะไม่เป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ มันจะใช้งานไม่ได้เลยวิธีการ แก้ปัญหาก็คือ แกะ แกะตูดไมค์ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมผมจะให้ดู แกะตูดไมค์ออกมานะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีตัว รีเซ็ตอยู่นะครับ ก็กดแช่เลยครับกด แช่นานๆเลยนะครับ กดอย่างเงี้ย กดไว้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นะ เนี่ยจนกว่ามันจะขึ้นตัวคำว่ารีเซ็ตครับ เนี่ยขึ้นรีเซ็ตแล้วเห็นไหมครับ จึงแล้วมันก็จะกลับมา ถึงใช้ได้นะครับ ทำอย่างนี้ทั้งสองตัวนะครับอันนี้ปัญหาที่พบก็คือ มีแค่ คลื่นไมค์ กับตัวรับกับตัวส่งไม่ตรงกันแล้วก็ติด Echo นะครับรุ่นนี้ Echo ก็คือ กดปุ่มนี้นะครับ ให้เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับกดปล่อยกดปล่อยนะครับแต่ถ้ากดแช่นะมันจะเป็นการปิดไมค์นะครับ นะครับถ้ากดปล่อยนะครับเห็นไหมครับ Echo จะขึ้นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แล้วก็จะกลับมาศูนย์ ศูนย์ครับโอเคนี่ก็คือไม่มี Echo ครับ ตามนี้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้ใครนะครับที่ซื้อไมค์รุ่นนี้ใช้นะครับ ข้อดีข้อสะดวกสบายของมันก็คือ ไม่ต้องซื้อถ่านใส่เนาะ ชาร์จแบตได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ